พี่น้อง ผู้ที่เป็นเจ้าของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ของมวลมหาประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมศุภชัยศรีหล้า ฟ้าบอกกั้น มารายงานตัวกับพี่น้อง ในช่วงเย็นของวันนี้ เย็นวันนี้ เป็นเย็นที่มีความหมายมาก เป็นช่วงเย็น ที่มีการประชันกันในสองเวที และสองเวทีนี้ เป็นสองเวทีที่คนไทยจับตามองทั่วทั้งประเทศ ผมจึงขอถือโอกาสนี้ เชิญชวนไปยังพี่น้อง ที่ติดตามการถ่ายทอดสดบลูสกาย ถ้าท่านอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ท่านอย่าเป็นนักรบหน้าจอนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องมารวมกับพวกเราที่สวนลุมพินีแห่งนี้พี่น้องยังรอท่านอยู่ครับพี่น้องครับ ที่ผมกราบเรียนอย่างนี้ เพราะว่าโทรทัศน์ทุกช่อง ต้องถ่ายทอดสดจากเวทีนี้ สลับกันไปมา กับเวทีที่ถนนอักษะ ถ้าพวกเราที่เวทีแห่งนี้ จำนวนไม่มากนัก ฝ่ายนู้นก็จะอ้างได้ว่าเขามีมากกว่าเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ ถ้าอยู่ตามเต็นท์ ถ้าอยู่ตามพื้นที่โดยรอบ ถ้าท่านสะดวกผมขอเรียนเชิญท่านที่สวนลุมพินี พี่น้องที่เคารพครับ5 เดือนที่ผ่านมาของพวกเรา วันนี้ผมไม่เรียนท่านว่ามีปลาย แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่ในขณะนี้นาทีนี้ชัยชนะอยู่ในมือทุกท่านแล้วครับพี่น้องที่เคารพครับ ถ้าชัยชนะอยู่ในมือของทุกท่าน ผมจึงมาบนเวทีแห่งนี้ เพื่อเชิญชวนพี่น้องนับถอยหลังให้กับครม.ของนางดอกไม้นับจากนาทีนี้เป็นต้นไป วันนี้ 5 เมษายน พี่น้องนับถอยหลังกับผมนับจาก 10 ถอยหลังไปเรื่อยๆได้เลยครับ พี่น้องที่เคารพครับ นับถอยหลังส่งสัญญาณไปถึงพี่น้องเราทั่วทั้งประเทศเถอะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ชัยชนะเป็นของพวกเราแน่ๆ ที่ผมมั่นใจอย่างนี้ พี่น้องจะสังเกตได้จากข้าราชการกรมกองต่างๆตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ว่าลุงกำนันจะไปเยี่ยมข้าราชการที่กระทรวงไหน จากเดิมที่ข้าราชการมาให้การสนับสนุนแต่ไม่100%แต่สัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงทบวงกรมต่างๆที่ลุงกำนันไปเยี่ยมมาสนับสนุนพวกเรายกกระทรวงกันแล้ว ถ้ามาสนับสนุนพวกเรายกกระทรวงกันแล้วนั่นแปลว่าวันนี้ระบบราชการไทยมายืนข้างมวลมหาประชาชน เท่านั้นยังไม่พอ สัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าพี่น้องสังเกตข่าวข่าวหนึ่ง จะมีข่าวจากคนที่อยู่ในซีกของพรรคเพื่อไทย ชื่อสนอเทียนทอง สนอเทียนทองอยู่ในซีกนั้นชัดเจน รู้ตื้นรู้ลึกรู้หนารู้บาง เป็นที่น่าสังเกตว่าเท่าสารพัดพิษผู้นี้ สัปดาห์ที่ผ่านมาส่งสัญญาณชัดเจนบอกว่าทักษิณชินวัตรขอให้ตระกูลชินวัตรเว้นวรรคทางการเมืองเถอะ พี่น้องที่เคารพครับ นั่นเป็นสัญญาณชัดเจนจากซีกของเขาเอง นั่นแปลว่าสุนัขตัวนี้นับถอยหลังอย่างที่ผมกราบเรียน เห็บหมัดต่างๆนาทีนี้จึงกระโดดออกจากรัฐบาลนางดอกไม้กันจนหมดแล้วไม่เหลืออะไรอยู่ในซีกนี้อีกต่อไปแล้ว แต่ในขณะที่ไม่เหลืออะไร ยังมีคนอยู่หยิบมือหนึ่ง วันนี้ใช้ช่องทางการสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องอีสานบ้านผม พี่น้องจากภาคเหนือบางส่วน เขาใช้ช่องทางการสื่อสารผ่านสถานีโทรทัศน์ช่องแดง และในขณะเดียวกันวันนี้ ที่เวทีของเขา ก็ส่งสัญญาณชัดเจนเรื่องแรก เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่คนรวยรังแกคนจน พี่น้องที่เคารพครับเป่านกหวีดและโห่ให้พวกโง่กลุ่มนี้หน่อย ถ้าบอกว่าคนรวย รังแกคนจน พูดผิดพูดใหม่ได้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครรวยเท่าทักษิณบ้างมีไหม แล้วมันจะคนรวยรังแกคนจนได้ยังไง แต่ถ้าบอกว่า คนรวยอุดมการณ์รังแกคนสิ้นคิดถูกต้อง พี่น้องที่เคารพครับ เราไม่มีทางรวยเข้ากับทักษิณ แต่เรามีหัวใจอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง ผมจึงอยากจะบอกกับเขาไปว่า ถ้าใช้วาทกรรมอย่างนี้ สมแล้วกับเวทีที่ถนนอักษะคนมันจึงน้อยเพราะคนรู้ทันหมดแล้ว พูดผิดพูดใหม่ได้ ถ้าบอกว่าคนรวยรังแกคนจนคนรวยชื่อทักษิณนั่นแหละรังแกคนจนที่นี่ พูดผิดพูดใหม่ได้ มันไม่ใช่คนรวยรังแกคนจน แต่นาทีนี้วันนี้สู้ระหว่างความดีกับความชั่ว สู้กันระหว่างความถูกกับความผิด สู้กันระหว่างอนาคตของชาติกับอนาคตของตระกูลชินวัตร ดอกไม้และสมุนบริวาร นอกจากท่องคาถาคนรวยรังแกคนจนแล้ว กลุ่มนี้ยังท่องคาถาอีกสองบท นั่นคือคาถาต้องรักษาประชาธิปไตยและต้องไปเลือกตั้ง ตู่เอ้ย เต้นเอ้ย คนอีสานบ้านกูบอกโง่อีกแล้ว ผมมีข้อสังเกตว่า ตู่กับเต้นรวมถึงนางดอกไม้ ไม่ได้สำเนียกเลยว่าวันนี้ คนไทยเขาเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยอย่างลึกซึ้ง เขารู้ที่มา เขารู้เหตุรู้ผลพวกนี้ยังดักดานอยู่ต่อไป ดอกไม้เอ้ย ตู่เอ้ย เต้นเอ้ย โกงจำนำเขามันก็มาจากการเลือกตั้งแมนบอ รับผิดชอบอะไรไหม พี่น้อง ชาว นา บ้านผมยังไม่ได้เงินจนนาทีนี้ มาจากการเลือกตั้งใช่ไหม แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมิชอบ ดอกไม้ ตู่ เต้น เสียบัตรแทนกันจะตอบว่ายังไง มาจากการเลือกตั้งแมนบอ ปลอมเอกสาร จากรัฐสภาอันนี้ชัดเจนที่สุด กำลังจะเข้าคุกอยู่สองคน สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ นิคมไวยรัชพานิช ดอกไม้เอ้ย ตู่เอ้ย เต้นเอ้ย มาจากการเลือกตั้งแม่นบอ รับผิดชอบอย่างแน่ เท่านั้นยังไม่พอ ออกกฎหมายล้างผิดคนโกงจนคนทั่วประเทศต้องมาชุมนุมกันนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ดอกไม้ ตูเต้น นี่ก็มาจากการเลือกตั้งใช่ไหม แล้วที่สำคัญ มีใบเสร็จชัดเจนแล้ว ดอกไม้และครม.จะปฏิเสธความรับผิดชอบนี้ไม่ได้เลย นั่นคือกรณีการย้ายคุณทวินเปลี่ยนสี ตู เต้น ดอกไม้ มาจากการเลือกตั้งบอแมนบอ ถ้ามาจากการเลือกตั้งแล้วทำชั่วอย่างนี้อยู่ได้ไหม พี่น้องอีสานที่หลงมากับเขา ให้เอาคำถามที่ผมถามบังหัน ที่ผมถามเมื่อสักครู่ กลับไปถามแกนนำเสื้อแดงดูสิ นั่นคือยาที่บอกว่ามาจากการเลือกตั้ง นั่นคือยาที่บอกว่าต้องการรักษาประชาธิปไตยแล้วทำไมมันทำผิดเยอะแยะขนาดนี้ ที่เฮ็ดผิดหลายขนาดนี้ ผมขอเปรียบเทียบ นั่นซ้ำกันกับระบอบทักษิณโดยนั่งดอกไม้และพวก เป็นปลวก มันชอนชัยบ้านหลังนี้จนกระทั่งบ่เหลือแก่นในไม้อีกต่อไปแล้ว มองเห็นบ้านสวยงาม เคลือบด้วยสีการเลือกตั้ง เคลือบด้วยสีประชาธิปไตย แต่ทันทีที่พี่น้องไปเคาะฝาบ้าน ไปเคาะเสามันกลวงหมดแล้ว ถ้ามันกลวงขนาดนั้น แล้วจะไม่ให้เราปฏิรูปได้ยังไงพี่น้อง พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ จึงมีข่าวต่างๆออกมาจากนางดอกไม้มากเป็นพิเศษ มีข้อมูลจากซีกของนางดอกไม้ และสมุนบริวารของระบอบทักษิณ ผมขออนุญาตพี่น้อง โค้ดคำพูดของนางดอกไม้ นางดอกไม้ออกมาขู่เลยครับผมเพิ่งเห็นครั้งแรกที่นางดอกไม้ออกมาขู่ ดอกไม้ออกมาขู่บอกว่าการตัดสินขององค์กรอิสระในขณะนี้ ทั้งศาลรัฐธรรมนูญปปช.รวมถึงกกต.นางดอกไม้ให้คำพูดว่า มวลชนเสื้อแดงจับตาอยู่มวลชนเสื้อแดงจับตาอยู่มวลชนเสื้อแดงจับตาอยู่ที่พูดอย่างนี้ต้องการขู่องค์กรอิสระใช่ไหม ถ้าจับตาอยู่แปลว่า ถ้าคุณตัดสินไม่โดนใจฉัน ถ้าคุณตัดสินผิดไปจากที่ฉันคิด ผิดไปจากที่ฉันต้องการมีมวลชนเสื้อแดงซึ่งวันนี้เสมือนนักเลงโตคุมซอยพร้อมที่จะจัดการกับองค์กรเหล่านั้น นั่นคือสัญญาณที่ไม่น่าเกิดขึ้น ผมจึงไม่แปลกใจเลยที่ลุงกำนันเรียกนางดอกไม้ว่าหัวหน้าโจร ถ้าพอใจขอเสียงดังๆกลับไปที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง เท่านั้นไม่พอ ยังบอกอีกว่า กรณีของคุณถวิลเปลี่ยนสี เป็นการกระทำตามกรอบแห่งกฎหมายโดยเคร่งครัด ดอกไม้ พูดอย่างนี้เท่ากับคุณปฏิเสธอำนาจของศาลปกครองสูงสุด เพราะศาลปกครองสูงสุดตัดสินกรณีนี้ไปแล้ว คุณก็คืนตำแหน่งให้คุณถวิลไปแล้ว เหมือนกับว่า ดอกไม้ไปขโมยของ ขโมยของมาได้แล้ว ตำรวจจับได้แล้วของกลางคืนไปยังเจ้าทรัพย์แล้วเพราะฉะนั้นดอกไม้เหลืออย่างเดียวคุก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  ข้าทาสบริวารของระบอบทักษิณจึงด่าหน้าออกมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งพี่น้อง ไอ้หัวล้าน หัวล้านปึ้งสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล ออกมาบอกฉับๆเลย บอกผ่านสื่อมวลชนบอกว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดง อาจสร้างความรุนแรงขึ้น เพราะคนเสื้อแดงอารมณ์ร้อนโฮให้มันหน่อยโฮให้มันหน่อยโฮให้มันหน่อย ปึ้งเอ้ย ปึ้งเอ้ย อารมณ์ร้อนแล้วมันยังไง ไม่ได้ท้าตีท้าต่อยเพราะว่าพวกเราเป็นอารยชน เรามาชุมนุมโดยสงบสันติปราศจากอาวุธ คำพูดของปึ้งจึงเป็นการยืนยันบอกว่าการชุมนุมของคนกลุ่มนี้มันพร้อมจะเป็นโจรอยู่ทุกนาที พี่น้องที่เคารพครับ สำคัญที่สุด คือการออกมาสารภาพของข้าทาสในระบอบทักษิณของคนคนหนึ่ง นั่นแปลว่านาทีนี้ เขารู้อย่างชัดเจนว่ามันกำลังจะจบแล้ว ข้าทาสคนนี้ชื่อนายก่อกรรม ถ้าผมพูดก่อกรรมพี่น้องนึกไม่ออกว่าเป็นใคร แต่ถ้าผมบอกว่านายก่อกรรมคนนี้ เป็นคนที่เชิญชวนให้คนเสื้อแดง เอารูปที่มีอยู่ทุกบ้านลงมาพี่น้องนึกหน้ามันออกหรือยัง ก่อกรรมพูดประหนึ่งว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้น ก่อกรรมบอกไว้ว่าการตัดสินของ ศาล การตัดสินของปปช. การตัดสินของกกต.โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ คนเสื้อแดงไม่ยอมรับการตัดสินนี้แน่นอน และคนเสื้อแดงจะบุกกรุงทันทีมาเลยมาเลยมาเลย ทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้อ่านคำวินิจฉัย นั่นแปลว่าพวกนี้รู้กันเป็นในๆแล้ว พอคนกลุ่มนี้รู้กันเป็นในๆจึงออกมาให้ข่าวเพื่อเตรียมกระทำการบางอย่าง พี่น้องที่เคารพครับ คนจะตายดิ้นทุรนทุรายอย่างนี้ นี่คืออาการสุดท้ายของระบอบทักษิณในประเทศของเรามันกำลังจะสิ้นไปแล้วมันกำลังจะสิ้นไปแล้ว บ้านผมอีสานบอกว่า สร้างสิตายเท่าเครือ เสือสิตายเท่าเรา สร้างสิตายแปลว่าช้างที่กำลังจะล้ม เท้าเครือ ก็แปลว่าเอางวงไปพันเถาวัลย์พยายามไม่ให้ตัวเองเสียชีวิตคำพูดของคนโบราณอีสานจึงบอกว่าสร้างสิตายเท่าเครือ เอางวงไปพันเถาวัลย์พยายามให้มีชีวิตรอด เสือสิตายเท่าเรา เสือจะตายเท่าเราเท้าเราแปลว่าวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนี้วิ่งสารวนแต่สุดท้ายก็ตาย สร้างสิตายเท่าเครือ เสือสิตายเท่าเรา ระบอบทักษิณกำลังสิตายก็เลยพากันมาตายไปจากความรู้สึกคนไทยอยู่ที่ถนนอักษา ในเมื่อกำลังจะตายกำลังจะหมดกำลังจะสิ้น ผมจึงขึ้นมาเวทีแห่งนี้เพื่อกราบเรียนกับพี่น้องว่ามานับถอยหลังให้ยิ่งลักษณ์กันเถอะมานับถอยหลังให้ดอกไม้กันเถอะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ชัดดาว
ขอบคุณครับดร.ศุภชัยศรีหล้า